สวัสดีครับ วันนี้พาไป ดูชมนะครับ คอกวัว คอกใหม่นะครับ วัสดุที่ใช้ก็คือ ล้อมรั้วด้วย ต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ของเราเองนะครับ ที่ปลูกไว้แล้วก็ตัดเอามาใช้เลยนะครับ ตัว หลังคาก็จะเป็นสันไทยตัวบางนะครับ แล้วก็ ไม้ก็จะเป็นไม้ยูคานะครับ ทำด้วยไม้ยูคานะครับ เสาก็สูงนะครับ ประมาณ เกือบสี่เมตรนะครับสามเมตรกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินก้นบ่อนะครับ ที่ขุดขึ้นมานะครับ วาง ก็ยังไม่ได้เอาวัวเข้านะครับ ก็ ถ่ายให้ดูชมก่อนเพื่อ ประกอบ นะครับ ความ ปรารถนานะครับที่จะ แก้ไขดัดแปลงนะครับในการ ทำคอกวัวนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เนี่ย ก็จะเป็น ง่ายๆนะครับ โซนอีกโซนทางที่เห็นก็จะเป็น จุดวางฟางนะครับ จุดวางฟางมีอยู่สองจุดนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่นะครับคอกเก่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกวัวนะครับ ซึ่งดัดแปลงจากคอกไก่ไข่นะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอกใหม่ของ ของวัวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก็ ดูบรรยากาศ ชนบทนะครับ ค่อนข้างที่จะห่างไกลนะครับ ความเจริญพอสมควรนะ ก็อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะครับ คอกสวยแค่ไหน วัวแพงนะ วัวถูกมันก็อยู่ในคอกเดียวกันนะครับ ระบบการจัดการ ก็กินไม่ต่างกันนะครับหนึ่งน้ำสองอาหารนะครับสามอาหารเสริมเสริมด้วยอะไรเสริมด้วยสิ่งที่เราได้ผลิตและได้ทำเองคือกากมันหมักยีสต์นะครับ แล้วก็เปลือกมันหมักยีสต์นะครับที่เราได้ให้เสริมไปนะครับ อื่นๆก็ ไม่มีอะไรที่จะให้ไปนะครับ ก็มีแค่ฟางแล้วก็หลังจากนั้น ก็มีหญ้าสดบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนมากแล้ว ก็ไม่ได้เอาวัวออกนะครับ ก็ให้ยืนโรงไปเลย เขาก็อยู่ได้นะครับ ดูบรรยากาศ ก่อนที่จะนำวัวเข้านะครับ ก็ทำ ง่ายๆเลย แต่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร <laughs> ครับ ถ้ามีทุนก็ ทำเลยครับ ถ้าไม่ได้มีทุนอย่างผมก็ ทำแบบนี้นะครับก็สวยดีนะ อยู่ที่การจัดการนะครับอยู่ที่การจัดการ ว่าใครจะเลี้ยง นะ รูปแบบใดนะครับ ไม่ตายตัวนะแต่อาหารที่กินหลักๆก็ไม่ต่างกันมากนะครับ มาดูนี้บรรยากาศนะครับดูข้างบนบ้าง นี่ข้างบน ไม้ยูคานะครับ จะเป็นเสา เสาหน้าห้า สูงเนี่ยผมซื้อมาสูงสี่เมตรนะครับ สูงสี่เมตรสูงเกินไปไหม อืม ไม่เพราะว่า เราถมดินขึ้นมานะครับก็ลงตัวนะครับ ส่วนเสาต้นล่างนะก็อยู่ที่ประมาณสามเมตร นะครับ ก็ทำไปให้ นะ ก็ไม่ได้เปิดทั้งคืนนะครับก็ เปิดเพื่อแสงสว่างนะบางส่วน อันนี้ก็ยัง จัดการยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับก็จะนำวัวเข้ามานะครับ ก็ค่อยดูกันตอนต่อไปนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ฟาร์มหมูป่านะครับ ตอนนี้มีอยู่หกสิบหกตัวนะ มีแม่พันธุ์หลักอยู่ประมาณยี่สิบห้าตัวนะครับ มีลูก อีกประมาณ ยี่สิบ สองเท่าไหร่อะประมาณ สี่สิบ สามตัว น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็เลี้ยงเสริมนะครับหมูป่าด้วย วัวด้วย ปลาด้วย ต้นไม้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีสะเดาด้วยนะครับ สะเดาก็เป็นสะเดาถวายนะ ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดู ชม ที่สวนเลย บริเวณรอบๆช่วงอากาศ ร้อน นะ อยู่ชิวๆสบายๆนะครับ นี่ก็จะเป็น เลี้ยงปลานะครับ ผักตบชวาก็ให้เป็นอาหารสัตว์นะครับให้อาหารหมูป่านะ แล้วก็มี จ้างยามานะครับ จ้างยามาอยู่นะครับมีสองตัว <laughs> นี่ เดี๋ยวเราไปดู บริเวณรอบๆสระเรานะครับ นานๆจะได้เปิด สวนนะครับให้ชมโดยรอบ ถามว่าผมทำ ประจำไหม กับ การทำเกษตร ไม่นะครับผมก็มี อาชีพหลักของผมอยู่นะครับ ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องมีอะไรที่มันปรุงเสริมนะครับหลังจากที่เราเกษียณ นี่รถเก่า <laughs> รถนอนนะครับนี่นี่ก็จะเป็นสระ ที่หล่อเลี้ยงนะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก แล้วก็สัตว์ ที่อยู่ในสวนของเรานะครับ จะเป็นสวนมะพร้าวค่อนข้างที่จะ แห้งแล้ง <laughs> เพราะว่ายังทำระบบน้ำนะยังไม่เต็มที่ก็เคยทำมาแล้วแต่ว่าช่วงนี้คือ แก้ไขใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นสระที่ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ นี่คือพื้นที่โดยสังเขปนะครับ ก็จะเป็นบ้านสวนนะ ที่ทำไว้ นี่ก็กองฟางนะครับ เนี่ย บรรยากาศโดยรอบนะครับ
ครับก็เปลี่ยนน้ำ
อ่ะก็คงที่จะ แค่นี้ก่อนนะครับไม่มีอะไรมากพาเดินดู บริบท ของสวนเรานะครับสวนเกษตรเจตนารมณ์ฟาร์ม ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับ